ขวดขวดออกมาเลยเพราะว่าขวดออกมาแล้วเพราะว่าหมอนั่นหมอนั่นก็ต้องเอาไปด้วยไงหรือยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอาไปเบิดละ
เอาขวดออกเลยขวดออกเลยมา
ควัดเอาเลย เอาเลย
เออแล้วก็
ชี้ชี้
ชี้ให้มันชี้
เออชี้
อ่าชี้
เปิดข้างในออกให้ชี้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามือออกจริงๆออก ยกออกมาสิยกขึ้นมาให้มันเห็น
มาเท่าไหร่เนี่ยราคาอะไร
ประมาณ เก้าหมื่น
อามอามฮะ
เก้าหมื่น
เก้าหมื่น
เขาถึงเอายามาทิ้งให้อีก
หาหลักฐานอีก
โอเคโอเคไปเดี๋ยวเราคุยกันไป มีวิธีทางช่วยเหลืออยู่ไป
ใส่ก่อนวางลงสายก่อนวางลงนี่หลุมสายก่อนเออนี่
วาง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  แล้วทีนี้คนไป เดี๋ยวเบิ้งอะไรกัน มันเป็นช่องอย่างนี้นะ
อ่านี่นี่โอเค
ได้ช่วยยอมยอมรับสารภาพไหม
ครับ
ว่ายาของของของเราสองคนเนาะ
ครับ
รับนะ
ครับ
รับนะตำรวจไม่ได้บังคับให้รับนะ
ครับ
รับ
มันจะละเอียดสูงมันก็จริงอยู่พี่แต่ว่ามัน สามสอง
นะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองมันก็ทำกันดอก
มันมันไม่เท่ากันครับ
อ่ะจงครับ
นี่ครับ
ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบสองกรัมครับ
เครื่องชั่งมันไม่ละเอียด
ขาดเกินเม็ดสองเม็ดครับ
มันขายแล้วไม่ค่อยเต็มหรอก
นี่สิบเก้ายี่สิบครับ ยี่สิบเอ็ด
คือใครวะ เฮ้ย
ยี่สิบเอ็ดแค่ว่ายี่สิบเอ็ด
แรงมาคือใคร
ยี่สิบสองยังเกินสิบเก้ายานขาด
แรงมาคือใคร